สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในรายการ Horolive รายการที่จะช่วยให้คุณตรวจเช็คดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ทางช่อง newvision Plus แห่งนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะเราก็อยู่ร่วมรายการกับนักพยากรณ์ชื่อดังประจำวันจันทร์ของเรา นั่นก็คืออาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขึ้นชื่อนะคะว่าอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาพูดกันเรื่องของการวางศาลพระภูมิภายในบ้านภายในบริเวณบ้านดีกว่า
ครับ บริเวณบ้านครับ
อาจารย์คะที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะอยู่ทางทิศไหนคะศาลพระภูมิ
ครับในลักษณะของศาลพระภูมินะครับเราจะวางหน้าบ้านหรือหลังบ้านก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับห้ามวางใต้หลังคาหรือใต้เรือนชานหรือน้ำชายคากระเด็นโดนนะครับและอีกอย่างหนึ่งฐานของศาลพระภูมิควรสูงกว่าพื้นที่เราเหยียบและห้ามวางศาลพระภูมิหันไปทางทิศตะวันตกครับ
อืม อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้ก็วางวางบนดาดฟ้าได้สิคะอาจารย์
ครับสำหรับบนดาดฟ้านี่ก็สามารถวางได้เช่นกันครับ
อืมแล้วอย่างบางพื้นที่แบบที่มีเป็นทาวน์เฮาส์บ้าน
ครับ
บริเวณพื้นที่บ้านน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ไม่มีที่แบบที่จะวางศาลพระภูมิ
ครับอาจจะวางในลักษณะของศาลตี่จู้
อืม
หรือบางที่ถ้าไม่เหมาะสมแก่การวางพระภูมิเจ้าที่นะครับอาจจะ จัดห้องพระหรือการทำบุญแต่ละปีนะครับ
อืม
ครับ
แล้วศาลพระภูมิเนี่ยลักษณะของศาลพระภูมิอ่าจะเป็นไม้เป็นปูนเป็นเซรามิกเนี่ยมีความสำคัญไหมคะอาจารย์
ครับ
หมายถึงว่ามีเกี่ยวข้องกับอ่ามีมีส่วนช่วยเสริมอะไรไหมคะ
ครับเพราะว่าลักษณะของพระภูมิเจ้าที่แต่ละที่เนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับบางที่วางศาลพระภูมิที่เป็นแบบปูนเนี่ยเขาชอบแต่บางที่นะครับเขาระบุเลยว่าต้องเป็นศาลเรือนไทยที่เป็นศาลไม้นะครับ
อืม
ในลักษณะการตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่เนี่ยตั้งตามอาคารบ้านเรือนนะครับอาจจะตั้งศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายายเพราะมีหลายที่นะครับตั้งศาลแค่ศาลเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเห็นเห็นหลายที่เยอะมากที่แบบตั้งแค่ศาลพระภูมิศาลเดียวหรือว่าศาลตายายศาลเดียวถ้าตั้งอย่างเดียวได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ตั้งอย่างเดียวจะไม่ค่อยเรียบร้อยครับ
อืม
ในลักษณะของเจ้าที่เนี่ยควรจะวางสองศาลก็คือมีศาลพระชัยมงคลและศาลเจ้าที่เจ้าที่ก็คือเป็นเจ้าของที่ดินในภายหลังนะครับหรือว่าศาลตายายนั่นเองครับ
อืม แล้วในการในการตั้งศาลนะคะตามพิธีของอาจารย์นะคะจะต้องมีการทำพิธีอะไรบ้างคะเอาแรกเริ่มเลย
ครับ ครับในลักษณะการหา วัตถุมงคลต่างๆนำมาพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็ทำในพิธีการบวงสรวงโดยใช้พิธีในการพลิกแผ่นดินใหม่ล้างอาถรรพ์ฝังขุมทรัพย์และเชิญพระภูมิเจ้าที่ขึ้นทำให้เจ้าของบ้านอยู่เย็นเป็นสุขและร่ำรวยครับ
อืม อืม
ครับ
ของในการที่จะใช้ในการตั้งศาลพระภูมิอะค่ะอาจารย์
ครับ
จะต้องมีอะไรบ้างคะอย่างอาหารหรือว่าเครื่องบูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถ้าเป็นในลักษณะของพระภูมิเจ้าที่แล้วก็ศาลตายายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เครื่องบายสี
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาหารคาวหวานผลไม้ต่างๆนะครับเครื่องบวงสรวงต่างๆจัดโดยตามลักษณะครับ
อืม ค่ะแล้วที่อาจารย์บอกว่าในการตั้งศาลพระภูมิจะต้องมีวิธีการพลิกแผ่นดินล้างอาถรรพ์ก่อนพลิกแผ่นดินเนี่ยทำยังไงล่ะคะอาจารย์
ครับ
ตามถ้าถ้าฟังตามชื่อเหมือนไปขุดดินแล้วกลับด้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับในการพลิกแผ่นดินใหม่ล้างอาถรรพ์ฝังขุมทรัพย์เนี่ยนะครับมันเป็นพิธีทางศาสตร์นะครับเป็นพิธีแบบพราหมณ์โบราณในสมัยโบราณนะครับก็คือการใช้ของมงคลต่างๆตลอดจนถึงแผ่นยันต่างๆในการประกอบพิธีกรรมครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะฝังไปใต้ดินอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ฝังใต้ฐานของพระภูมิเจ้าที่นะครับ
และอย่างที่เมื่อก่อนที่เหมือนที่ตามความเชื่อค่ะที่บ้านเราเขาจะมีการฝังคนอะไรอย่างนี้ที่แบบเหมือนวางศาลหลักเมืองตามที่ได้ยินเรื่องเล่ามาจะต้องฝังคนไปที่ชื่ออ่ามั่งมีอะไรประมาณเนี้ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ครับ ถ้าในอดีตจริงๆนี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าฝังคนไปเนี่ย ที่ตรงนั้นจะมีความแรงมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความอาถรรพ์มาก
อืม
แต่ในการต่อมาเนี่ยการฆ่าชีวิตคนเนี่ยถือว่าผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ
เขาเลยจะไม่ทำกัน
มันไม่บาปอะคะอาจารย์แบบ
นะครับ
เหมือนสมัยก่อนที่เขาทำกันอะ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นความเชื่อนะครับเหมือนกับการฝังขุมทรัพย์ก็เช่นกันอย่างเขาเอาทรัพย์เนี่ยทรัพย์ของแผ่นดินเนี่ยฝังไว้เขาต้องฆ่าทหารหรือว่าฆ่าคนที่เป็นข้าราชบริพารเนี่ยเพื่อเฝ้าทรัพย์ในที่ตรงนั้นครับครับ
อืม ค่ะแล้วเอ่อของที่เรานำมาบูชาก่อนที่จะมีการตั้งศาลพระภูมิอะค่ะอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยคนกินได้หรือเปล่าคะ
ครับ
อย่างอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อาหารต่างๆเนี่ยเมื่อเซ่นไหว้กับเหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วนะครับสามารถที่จะนำเอามาทานได้ครับเป็นมงคลอย่างดีครับ
อืม ก็คือถ้าเรามาทานก็จะเป็นมงคลกับตัวเราด้วย
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วอาจะเห็นว่าตาม อ่าเวลามีพิธีการต่างๆหรือพิธีกรรมเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเหล้าสุราอันนั้นมีความจำเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ อย่าลืมว่าพระภูมิเจ้าที่สมมุติว่าเขาเป็นใหญ่เนี่ย เขาไม่เสวยเหล้า
ค่ะใช่ค่ะ
รับผลไม้แต่เขามีบริวารจำนวนเยอะนะครับอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นทหารของเขายังรับในสิ่งนี้อยู่ก็ควรจะเซ่นไหว้
อืม
ให้ถึงโดยทั่วถึงกันครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะตาม อาจารย์เคยทำพิธีการตั้งศาลพระภูมิมาเยอะมากแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมหรือว่าเหมือนกันในในขั้นตอนการทำพิธีอะค่ะ
ครับแต่ละที่มีความต่างกันนะครับเพราะบางที่ต้องตั้งศาลพระพรหมหรือตั้งศาลองค์พระพิฆเนศ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอาคารบ้านเรือนโดยทั่วไปเนี่ยจะตั้งศาลองค์พระชัยมงคลซึ่งเป็นพระภูมิเจ้าที่และก็ศาลตายายนะครับมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าความอาถรรพ์ความศักดิ์สิทธิ์นะครับความแรงของสถานที่นั้นๆครับ
อืม แล้วอย่างลักษณะยังไงคะเป็นบ้านเป็นโรงงานเนี่ย
ครับ
ตั้งศาลได้เหมือนกันไหมคะบ้านโรงงานเป็นโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันเราจะตั้งศาลได้เหมือนกันไหมอะคะ
ถ้าเป็นโรงงานหรือสถานที่ใหญ่ๆนะครับควรตั้งศาลพระพรหมหรือศาลองค์เทพต่างๆเช่นองค์พระพิฆเนศ
อืม
นะครับองค์พระศิวะพระนารายณ์หรือองค์พระแม่ต่างๆครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราตั้งศาลเป็นเป็นศาลพระพรหมหรือว่าศาลพระแม่ที่บ้านได้ไหมคะอาจารย์หรือว่ามันเยอะไป
สำหรับบางที่ต้องบอกว่าสำหรับบางที่ที่มีความแรงก็สามารถตั้งได้เพราะว่ามีอยู่หลายที่เหมือนกันที่เป็นอาคารบ้านเรือนธรรมดาแต่ต้องตั้งศาลท้าวมหาพรหมครับ
อืม อืม
ครับ
แล้วอย่างบางที่ที่เขาไม่มีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หลายบ้านเลยที่แบบจะเห็นว่าจะสังเกตเห็นว่าจะไม่มีศาลพระภูมิหรือว่าศาลเจ้าที่แล้วอย่างนี้
ครับ ครับ
บ้านนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าที่อยู่ไหมคะอาจารย์
ครับถ้าเป็นชาวไทยเนี่ยจะมีห้องพระอยู่นะครับแล้วก็มีการทำบุญอยู่เป็นช่วงๆถามว่าทุกที่มีเจ้าที่ไหมเจ้าที่เนี่ยมีทุกที่ครับถ้าเกิดว่าเขาอยู่สบายเราอยู่สบายนะครับนั่นคือในลักษณะ
ค่ะ อืม ก็คือแล้วถ้าสมมุติเขาไม่มี ที่อยู่ไม่มีศาลที่เป็นแบบที่เราเห็นอยู่อะเขาจะอยู่ตรงไหนอะคะอาจารย์
ครับ พระภูมิเจ้าที่เนี่ยเขาจะอยู่ประจำต้นไม้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ตรงนั้นไม่มีต้นไม้เลยเขาก็เหมือนกับตากแดดตากฝนอยู่
ใช่เหรอ อืม
และที่สำคัญเนี่ย เขาอาจจะอยู่ในบ้านเรานะครับเพราะอาจารย์ไปในหลายที่แล้วบังเอิญว่ามีบางห้องที่คนนอนไม่ได้ก็เนื่องจากว่าเจ้าที่นะครับเขาอยู่ในห้องนั้น
อืม
เลยทำให้คนนอนเนี่ยโดนต่างๆเช่นโดนแกล้งบ้าง
อ๋อ อืม
หล่นเตียงบ้าง
อืม
โดนดึงเท้าบ้าง
ค่ะ
ตามลักษณะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะรายการ Horolive By หนุ่มของเราก็จะมีการเปิดรับสายหน้าใหม่ให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาค่ะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ